สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวใบก้ามปูที่ผมสั่งมานะฮะจากเพจเพจหนึ่งนะครับนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนาะ ซึ่งผมได้สั่งมาทั้งหมด ยี่สิบ กิโลนะครับ แต่เขาจะจัดมาเป็นเซตเซตละห้าโลแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย ไม่มีอุปกรณ์ช่วยใดๆทั้งสิ้นก็ ใช้มือนี่แหละแกะมาเลยนะครับ ฉีกออกมาเลย ซึ่งชั้นแรกเขาก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ นี่ นะข้างในก็จะเป็นห่อของใบก้ามปูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย จะฉีกเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไปตากก่อนเนาะ ฉีกปั๊บ นี่นะครับโอ้โหข้างใน นะฮะเป็นใบก้ามปูเปียกๆมาเลยนะฮะ อาจจะทำให้หนักแต่ถ้าเบาๆเนี่ย แต่ถ้าไม่เปียกเนี่ยมันก็จะเบาๆ โอ้โห อันนี้เป็น หนักๆมาเลยนะฮะ เพราะความเปียกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนี่นะครับ ก็ เหมาะกับราคานะครับ เพราะว่าห้ากิโลห้าสิบเก้าบาทนะครับ เราก็ยังไม่ได้แยกอะไรออกเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมก็เอามาแยกออกอยู่แล้วนี่ เป็นประมาณนี้นะครับเนื้อของใบก้ามปู นี่นะฮะเออ โอเคอยู่นะครับใบก้ามปูล้วนๆนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะมีเศษกิ่งก้านพอสมควรเนาะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต เอาเนี่ยไปตากก่อนนะครับเพราะว่าเปียก ชุ่มมาเลยเชียวนะ นี่นะครับใบก้ามปูยี่สิบกิโลนะฮะที่ผมเอามาตาก ก็คุ้มค่ากับราคาอยู่เนาะ ก็ สมกับราคานั่นแหละนะครับเพราะว่าห้ากิโลห้าสิบเก้าบาทนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอามาแยกกันเองประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแห้งแห้งกว่านี้น่าจะได้เยอะกว่านี้ <laughs> แต่นี่มันชุ่มมาเลยนะฮะก็อาจจะทำให้หนัก ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวก็เอามาตาก นี่ ก็มีเศษกิ่งไม้ก็ ยังไม่ได้คัดถึงก็เอามาคัดเอง ไม่ซีเรียสครับไม่มีเวลาหมักเองครับช่วงนี้ ไม่ได้ไปเก็บมาเลย เก็บได้มานิดเดียว ก็โอเคครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะตากให้แห้งเลย